คันนี้ครับรถครอบครัวครับ พี พี วี ครับเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์ครับรถยอดนิยมครับกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ครับรุ่น V ทู วี ได้ขับสองรถปี สองพันสิบแปด นะครับรถสภาพนางฟ้าเดิมๆสวยๆครับกับเจ้าของแค่มือเดียวครับคันนี้ ในส่วนตัวด้านหน้าครับได้เป็นไฟครับโปรเจคเตอร์ bi-beam ครับ แอล อี ดี พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ครับมีในส่วนตัวไฟ Daytime แอล อี ดี นะครับ ในส่วนตัวด้านหน้าครับกระจังด้านหน้าครับ ออกแบบดีไซน์ให้ดู Exclusive Design มากขึ้นครับพร้อมไฟไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับแม็กด้านข้างครับแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานสี two-tone ขนาด สิบแปด นิ้วครับพร้อมยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง กระจกมองข้างครับเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับงานบินไดติดตั้งให้ทั้งสองฝั่งพร้อมกับรายละเอียดของตัวงานลูกแหลกหลังคา ไฟหลังครับได้เป็นไฟ แอล อี ดี นะพร้อมนะครับพร้อมกับลายของตัวงานครับเปิดฝาท้ายนะครับที่เป็นไฟฟ้าพร้อมติดตั้งงานสปอยเลอร์ให้พร้อมครับมีงานติดตั้งของตัว Shark Tail รถสภาพเดิมๆสวยๆครับคันนี้กับเลขไมล์แค่หลักหมื่นนะครับ กับราคารถครับอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ภายในได้ระบบของตัว Smart Keyless นะครับประตูแผงด้านหน้าในส่วนของตัวด้านในเป็นเบาะหนังครับเดิมๆจากโรงงานเบาะปรับด้านหน้าเป็นไฟฟ้าพร้อมพวงมาลัย multifunction สามารถเชื่อมต่อบลูทูธครับรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงได้มีระบบของตัว Display Check On Board นะครับพร้อมระบบของตัว Engine Start Stop ครับ หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วครับพร้อมลายของตัวกล้องมองหลังนะครับ แอร์แอร์เป็นแอร์มอโต้นะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับหก speed ครับห้ามพลาดและรับชมในส่วนตัวรถคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับวันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถ พี พี วี มือสองครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องเม้งเพชรยนต์รถ พี พี วี มือสองนะครับวันนี้เราอยู่ที่สาขาหนึ่งครับของทางบริษัทเพชรยนต์ครับที่มีนบุรีกรุงเทพมหานครด้านหน้าครับเรามีรายละเอียดครับของตัวรถครับครอบครัวเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์ครับรถยอดนิยมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ครับรุ่น V ทู Wheel Drive ขับสองรถปี สองพันสิบแปด นะครับรถสภาพฟังฟ้าครับเดิมๆสวยๆกับเจ้าของแค่มือเดียวครับคันนี้กับ Toyota ครับ FORTUNER สองจุดสี่ วี ครับ Two Wheel Drive ขับสองรถปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์ครับหลักหมื่นครับอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน นะครับราคารถครับอยู่ที่ เก้าแสน นะครับ เก้าหมื่น ครับ เก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าท่านใดครับสนใจครับเครดิตดีฟรีดาวน์ครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณครับ หนึ่งหมื่นหกพัน ครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดครับสามารถเข้ามาดูในรถก่อนได้ครับที่บริษัทพยนต์ครับหรือสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดรถครับหรือว่ารายละเอียดของตัวแฟนนะครับกับทางเซอร์มิงได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก ครับ หกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์ครับเข้ามาทักถามรายละเอียดของตัวรถกับไฟแนนซ์ได้ก่อนเริ่มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการรับชมและดูในส่วนตัวช่องเม้งเพชรยนต์รถ พี พี มือสองนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยในส่วนของตัวงานโคมไฟโคมไฟครับจะได้โคมไฟที่เป็นในส่วนตัวไฟโปรเจคเตอร์ครับด้านในจะเป็นไฟหลอดลูกแก้วครับของตัว bi-beam แอล อี ดี ไฟ daytime ด้านบนของตัวคิ้วงานครับมีให้พร้อมกับไฟ daytime ของตัว แอล อี ดี ห้า หลอดเรียงนะครับ สกินด้านในของตัวงานครับตัดด้วยงานสีของตัว Gloss Black ครับขอบด้านข้างครับเป็นงานสี silver โครเมียมครับโคมสภาพเหมือนเดิมนะครับจากโรงงานครับพร้อมกับรายละเอียดของตัวกระจังด้านหน้า สาม ชั้นนะครับพร้อมตัดสกินงานขอบด้านข้างที่เป็นตัว V ครับออกแบบดีไซน์ออกมาให้ดู Exclusive ครับดีไซน์มากขึ้นนะครับในส่วนของตัวด้านหน้าให้ดูดุดันและดูพรีเมียมมากขึ้น ในส่วนตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้แล้วนะครับในส่วนตัวงานของตัวไฟตัดหมอกตัดสกินงานด้วยงานสี silver โครเมียมครับด้านในเป็นงานพลาสติกสีดำเลยเลขทะเบียนคันนี้นะครับลูกค้าจะได้เลขทะเบียนของตัวก็เจ็ดกไก่ครับตวตเก้าหนึ่งศูนย์ห้าของกรุงเทพมหานครถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับโทรหาผมได้เลยเซลเม้งครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่นะครับหนึ่งสี่หกครับหกศูนย์สองสามนะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ ต่อมาไฟฝั่งซ้ายเหมือนกันครับไฟโปรเจคเตอร์ครับของตัว Bi-Beam แอล อี ดี ครับพร้อมกับไฟ daytime running light สภาพเหมือนเดิมนะครับ รายละเอียดของตัวฝากระโปรงด้านหน้านะครับไม่มีริ้วรอยบุบหรือรอยลักยิ้มนะครับหรือรอยของการเคาะงานหรือการชนโครงสร้างของตัวงานฝากระโปรงให้ดูริ้วรอยนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาสามเหลี่ยม curve งานของตัวเป็นยังเป็นเหมือนเดิมเพชรยนต์ของเราครับ warranty อยู่แล้วครับเปิดมา ยี่สิบสาม ปีครับ warranty โครงสร้างถ้าลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักทางเรารับซื้อคืนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ต่อมางานของตัวกระจังด้านหน้านะครับแนบชิดติดเหมือนเดิมรายละเอียดของตัวงานคิ้วซุ้มล้อนะครับตัดด้วยงานพลาสติกสีดำครับออกแบบดีไซน์ให้ดูพรีเมียมและดุดันมากขึ้น แม็กอลอยขนาด สิบแปด นิ้วครับสี two-tone แม็กหกรูนะครับด้านหน้างานเบรกดิสพร้อมกับยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับซีรียางครับหน้ากว้างอยู่ที่ สองหกห้า ความหนา หกสิบ เป็นยาง อาร์ สิบแปด รายละเอียดของตัวยางหน้ายางครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวของตัวหน้ายางนะครับความลึกของตัวยางยังสามารถใช้งานได้ยาวครับ โช้คแห้งๆด้านหน้าเดิมๆจากโรงงานซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดยังเป็นเหมือนเดิมก่อนส่งมอบครับผมทำการครับทำสปาชำระล้างครับ refurb ภายในครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเหลวครับล้างห้องเครื่องตรวจสอบระบบตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบ รายละเอียดของตัวงานบันไดด้านข้างมีติดตั้งให้แล้วครับทั้งสองฝั่งพร้อมกับรายของตัวกระจกมองข้างที่เป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง ในส่วนของตัวกระจกด้านหน้ากระจกแท้ๆนะครับเดิมๆจากโรงงานภาษีพรบคันนี้ครับต่อให้ถึงปีหน้าแล้วครับหมดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ในส่วนของตัวงานฟิล์มครับคันนี้ติดตั้งครับงานฟิล์มด้านหน้า สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับด้านข้างเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ล้อครับการกระสาดติดตั้งให้แล้วครับต้องขอบคุณเจ้าของคนเก่าครับคันนี้ที่ติดตั้งงานกระสาดของตัวประตูสี่บานให้แล้ว ด้ามจับงานประตูด้านหน้าเป็นระบบของตัว keyless นะครับมีด้ามจับมาครับของตัวงานสี silver กันรอยมือสีโครเมียมมีให้ของทางโตโยต้าเลยกระจกครับมีระบบของการการนิรภัยครับ auto alarm ครับบานบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลที่นั่งด้านข้าง กระจกเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับแผงประตูครับพลาสติกขึ้นรูปครับตัดนานที่เป็น trim ครับสีบรอนซ์ครับสวยๆครับมีวัสดุ soft touch ครับที่เป็นหนังสีน้ำตาลด้านข้างให้แล้วนะครับกระจก one touch auto ทั้งสี่บานที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้พร้อมกับไฟคอนโซลของตัวแผงประตูนะครับมีให้เหมือนเดิม ตะเข็บซิลิโคนนะครับของตัวแผงประตูเดิมๆรอยเม็ดอาร์ค marking เดิมๆไม่มีรอยของการชนโครงสร้างหรือการเคาะงานเพิ่มเติมงาน tweeter ของตัวแผงประตูมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับ รายละเอียดของหัวน็อตของการยึดแผงประตูด้านหน้านะครับให้ดูริ้วรอยของการถอดของตัวน็อตไม่มีครับรอยโครงสร้างของตัวงานเสา A ข้างในครับไม่มีรอยของการถอดของตัวหัวน็อตนะครับโครงสร้างเม็ดอาร์ค ข้างบน เดิมๆกลมๆนะครับ ในส่วนของตัวด้านข้างครับให้ดูเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆเหมือนกันครับ เบาะด้านในเบาะคู่หน้านะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะเป็นหนังสีน้ำตาลตัดตะเข็บงานได้สี น้ำตาลขาวๆนะครับในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้าสามารถปรับทิศทางของตัวเบาะได้ด้ามจับงานของบุคคลขึ้นกับบุคคลขับมีแค่สองฝั่งนะครับงานคัสคับเพจของตัวพลาสติกสีดำของโตโยต้ามีให้พร้อมประตูสี่บาน งานเสาบีเหลี่ยมหัวน็อตเดิมๆคมๆและก็ด้านล่างครับคมๆเดิมๆสวยๆแผงประตูด้านหลังนะครับ เหมือนกันครับด้ามจับ สี silver โครเมียมพร้อมกันรอยมือของตัวโครเมียมให้แล้ว พลาสติกขึ้นรูปเหมือนกันครับมีวัสดุ soft touch ให้ one touch auto ไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าให้ครับพร้อมกับที่วางขวดน้ำลำโพงไฟคอนโซลประตูประตูทั้งสี่บานมีให้ แต่รายละเอียดของตัวแผงประตูครับจะมีสกรีนงานของตัวสลักเพจของตัว Fortuner ด้านหลังให้พร้อมกับปุ่มล็อกเด็กเพิ่มเติมอีกหนึ่งจุดครับประตูด้านหลังไม่สามารถเปิดจากภายในได้ครับกรณีที่มีเด็กมั่งมาด้วยครับเพื่อป้องกันอันตรายจากการที่เด็กครับทำการเปิดในส่วนตัวแผงตัวด้านหลังตะเข็บซิลิโคนเดิมๆนะครับไปดูไม่มีรอยของการเชื่อมต่อหรือการเคาะงานเพิ่มเติมครับรายละเอียดของตัวงานครับของตัวหัวน็อตของการยึดแผงประตูด้านหลัง เหลี่ยมคมๆนะครับเดิมๆ body เดิมๆเม็ดอาร์ครับกลมๆเดิมๆนะครับข้างบน ด้านข้างครับก็กลมๆเดิมๆนะครับรอยร่องครับคมๆสวยๆเลยกับรถคันนี้ครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ครับ ทู ได้ขับสองรถปี สองพันสิบแปด นะครับรถสภาพเดิมๆสวยๆครับกับเจ้าของแค่มือเดียวครับคันนี้สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้ครับเลขไมล์แค่หลักหมื่นแค่ สี่หมื่นสี่พัน ราคารถครับอยู่ที่ เก้าแสน นะครับ เก้าหมื่น ครับ เก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าครับท่านใดที่สนใจครับสามารถโทรหาผมได้เลยเซลเบงครับที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก ครับ หกศูนย์สองสาม เลยแอดไลน์หาผมมือนี้ได้ ต่อมาครับรายละเอียดของตัวเบาะด้านในได้งานเป็นเบาะหนังนะครับมีหมอนรองคอให้พร้อมพร้อมกับงานครับที่พักแขนตรงกลางครับมีให้ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหน้ามีให้คู่หน้าครับกับที่แขวนของรับน้ำหนัก สี่ กิโลกรัม มีที่วางโทรศัพท์ครับพร้อมกับพอร์ตของตัว Power Outlet ครับขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ มีไฟพอร์ตของตัว เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ให้อีกหนึ่งพอร์ต สามารถทำการพับลายของตัวงานเบาะครับตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ เพื่อใช้พื้นที่ให้สอยของตัวงานแถวสองพร้อมนะครับ ประมาณ สี่สิบห้า องศา งานเสา C body เดิมๆนะครับซุ้มล้อตัดด้วยคิ้วงานพลาสติกสีดำแม็กด้านหลังเดิมๆนะครับคันนี้ได้เป็นงานเบรกดิสนะครับทั้ง สี่ ล้อนะครับพร้อมแม็กล้อขนาด สิบแปด นิ้วครับพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบสอง ของตัว Bridgestone ล้อแคสซีโครงสร้างนะครับไม่มีรอยของการตัดต่อเชื่อมต่อหรือการเคาะงานเพิ่มเติมนะครับซุ้มล้อพลาสติกทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมบังโคลนมีให้พร้อม งานท้ายของตัวไฟด้านหลังครับได้การดีไซน์ออกใหม่ครับที่เป็นไฟ แอล อี ดี ให้แล้วนะครับพร้อมกับรายละเอียดของตัวโลโก้นะครับสกรีนงานของตัวงานฝาท้ายที่เป็นสี silver โครเมียมสลักเพจของตัว Fortuner ให้พร้อมแบชหรือตัวโลโก้ Toyota มีให้ ฝั่งขวานะครับไฟเหมือนเดิมนะครับไฟของตัว แอล อี ดี สภาพเหมือนเดิมจากโรงงาน พร้อมกับลายของตัวงานไฟทับทิมครับมีให้จุดด้านหลังครับติดตั้งงานในส่วนตัวงานสปอยเลอร์หลังครับพร้อมไฟเบรกตัวที่สามเพิ่มเติมติดตั้งในส่วนตัวงาน Shark Tail ของตัวด้านหลังของหลังคาให้พร้อมนะครับ ส่วนของตัวด้านล่างนะครับ ล้ออะไหล่ครับมีให้ช่วงล่างไม่มีรอยของการดัดแปลงในส่วนตัวงานช่วงล่างครับก่อนส่งมอบผมทำการล้างชำระล้างช่วงล่างครับ refurb ภายในครับตรวจสอบระบบตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ล้างห้องเครื่องเรียกลูกค้าก่อนส่งมอบ งานฝาท้ายนะครับกล้องมองหลังครับแบบนี้มีติดตั้งให้พร้อมแล้วนะครับในส่วนของตัวงานฝาท้ายครับจะได้เป็นระบบของตัวเปิดไฟฟ้าพร้อมแล้วนะครับ สามารถทำการเปิดออโต้ได้เลย กระบอกโช้คเดิมๆนะครับรอยหัวน็อตของตัวฝาท้ายไม่มีรอยของการชนโครงสร้างหรือการเคาะงานเพิ่มเติมนะครับรอยร่องน้ำกระบอกโช้คทุกอย่างเหมือนเดิม เบาะของตัว Fortuner ครับจะทำการพับออกจากด้านข้างครับเหมือนตัวอย่างที่ผมเปิดให้ดูนะครับในส่วนของตัวชุดประแจแม่แรงมีให้ครับด้านข้าง ที่แขวนของมีให้สองฝั่งครับงานพรมเดิมๆถาดรองมีให้นะครับที่แขวนของมีให้ทั้งสองจุดงาน headroom ของไฟคอนโซลนะครับข้างบนมีให้พร้อมกับแอร์คอนโซลที่สองและก็สามครับสามารถทำการปรับ speed ของลมของตัวแถวสองได้ปกติเลย ด้านจับครับมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับด้านในของตัวแถวสองก็มีให้เหมือนกันแต่งานฝาท้ายครับสามารถทำการปิดได้โดยอัตโนมัติครับผ่านทางปุ่มตรงฝาท้ายเลย ต่อมานะครับในส่วนของตัวฝั่งขวาก็จะด้านหลังแนบชิดติดเหมือนเดิมครับในส่วนของตัวแม็กซ์สภาพเดิมไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับรอยโครงสร้างแคสซีครับสลักเพจนำทุกอย่างยังมีชัดเจนเป็นเหมือนเดิมนะครับได้เป็นงานเบรกดิสทั้งสี่ล้อ แผงประตู ดูนะครับรอยเม็ดอาร์คของตัวแผงประตู เดิมๆนะครับไม่มีรอยของการครับ เคาะงานหรือเชื่อมต่อหรือการชนโครงสร้างนะครับ งานด้านข้างนะครับบอดี้ ร่องกลมๆเดิมๆคมๆสวยๆนะครับ เสา B ฝั่งขวาหัวน็อตเรียเดิมๆสีเดิมๆ body เดิมๆนะครับเบาะเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยย่นนะครับงานบันไดครับมีให้พร้อมแล้วฝั่งขวา ในส่วนของลายของตัวแม็กด้านหน้า แม็กสิบแปดนิ้วครับสี two-tone เดิมๆนะครับพร้อมยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง โช้คด้านหน้าแห้งๆครับเหมือนเดิม ไม่มีรอยครับซึมรั่วหรือการถอดของตัวโช้คด้านหน้าซุ้มล้อพลาสติกทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมปกติเลยกระจกมองข้างครับกระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับระบบของตัวคันนี้ครับมีในส่วนตัว smart keyless ให้ประตูแผงด้านหน้าทั้งสองฝั่งพร้อมกุญแจรีโมทครับให้ ต่อมาครับงานของตัวแผงประตูบานบุคคลที่ขับครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับมีระบบ central lock ล็อกกระจกบรรทัดออโต้ทั้งสี่บานเหมือนเดิมนะครับงาน tweeter ติดตั้งให้แล้วรอยโครงสร้างของตัวงานเสา A นะครับ body หัวน็อตเดิมๆรอยเม็ดอาร์คนะครับของตัวแผงประตูฝั่งบุคคลที่ขับกลมๆเดิมๆครับทางด้านบนและก็ด้านข้างนะครับให้ดูรอยเม็ดอาร์คทุกอย่างเหมือนเดิมปกติ ในส่วนของรายละเอียดนะครับของ งานของน็อตของตัวเสา B นะครับฝั่งขวาหัวน็อตเหลี่ยมคมทั้งด้านบนและก็ด้านล่างสติ๊กเกอร์ของการเติมลมยางมีให้เบาะปรับคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้าครับระบบของตัว Airbag มีให้รอบคันพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงได้ครับ ฝั่งขวาเป็นระบบของตัว check onboard ครับของตัวหน้าจอ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยครับหุ้มด้วยหนังนะครับตัดด้วยลานลายไม้ครับออกแบบดีไซน์ให้ดูพรีเมียมมากขึ้นพร้อมปุ่มของตัว Push Start ครับหรือตัว Engine Start Stop นะครับมีระบบของตัวการเกิดเปิดปิดของตัวงานฝาท้ายได้อัตโนมัติเลยฝาถังน้ำมันครับกับฝาโปร่งด้านหน้าสามารถเปิดได้ ต่อมานะครับขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์ก่อนคันนี้ครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ของตัวดีเซลขนาด สองจุดสี่ นะครับรุ่น Type V นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรเลยมีระบบของตัว Paddle Shift ให้พร้อมกับไฟหน้าที่เป็นออโต้แล้วนะครับ หน้าปัดไมล์ฝั่งซ้ายวัดรอบหน้าจอของการใช้งานอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยเก้า นะครับฝั่งขวาเป็นความเร็วรอบนะครับพร้อมกับอะไรของตัวการใช้งานของตัวเกียร์นะครับ คอนโซลครับตัดด้วยงาน trim สีบรอนซ์คอนโซลด้านหน้าครับมีวัสดุ soft touch ที่เป็นหนังครับข้างบนนะครับคอนโซลตรงกลางครับ สภาพเดิมๆนะครับพร้อมกับนาฬิกาและปุ่มของตัว Emergency Light หน้าจอจาก Toyota เลยพร้อมกับระบบของตัว Navigator นะครับพร้อมกล้องมองหลังมีให้นะครับ มีกล้องมองหลังให้พร้อมมีการสถานะของการทำงาน Passenger Airbag Air Auto นะครับ Power Outlet มีให้หนึ่งพอร์ตและพอร์ตของตัว ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ครับที่วางโทรศัพท์มีให้ด้านบนด้านล่างนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติที่เป็น Sequential Shift ว่าหก สปีดเลยระบบของตัว Eco Mode Power Mode มีให้ระบบของการเลื่อนถลายมีให้วัสดุของตัว U-Box หนังสีน้ำตาลครับตัดตะเข็บงานได้สีขาวด้านใน U-Box ข้างขวาเดิมๆ คอนโซลของตัวด้านข้างครับวัสดุที่ หุ้มด้วยงานหนังนะครับมีระบบของตัว cool box ด้านใน เกจลิ้นชักสภาพเหมือนเดิมรถสภาพเดิมสวยๆครับกับเจ้าของแค่มือเดียวคันนี้ กับรถ Toyota นะครับ Fortuner นะครับ สองจุดศูนย์ วี ครับ ทู ได้ครับสองรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เราขายตามสคบครับไม่ปรับขึ้นแน่นอนอยู่ที่ราคา เก้าแสนเก้าหมื่น ครับ เก้าพัน กับเลขไมล์แค่หลักหมื่น สี่หมื่นสี่พัน นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับโทรหาผมได้เลยครับเซอร์เม้งที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก ครับ หกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับสามารถเข้าดูรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยเดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวรถห้องเครื่องด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงดีเซลครับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตรครับ สิบหก วาล์วครับ สี่ สูบเรียงครับคันนี้แรงม้าของเขาครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยนิวตันเมตรเลยสภาพเครื่องยนต์ครับมีฝาครอบเครื่องให้ครับไม่มีรอยซึมรั่วหรือการดัดแปลงในส่วนของตัวงานเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับนะให้ดูนะครับรอยหัวน็อต mark สีแต้มสีทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิมปกตินะครับ ก่อนส่งมอบผมทำการชำระล้างห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่นะครับ ให้ดู detail ของตัวงานฝากระโปรง ไม่มีรอยของการถอดของตัวชุดประแจนะครับถ้าถอดผมบอกรอยมีถอดรอยเม็ดอาร์ค marking ตะเข็บซิลิโคนนะครับเดิมๆฉนวนกันความร้อนครับมีให้ให้ดูฝากระโปรงด้านหน้านะครับไม่มีริ้วรอยของการครับชนโครงสร้างหรือการเคาะงานเพิ่มเติมสติกเกอร์มีให้ครบชัดเจนฝั่งขวาครับสลักเพจของตัวโตโยต้ายังมีให้ครบเลย หัวน็อตฝั่งซ้ายไม่มีริ้วรอยของการถอดนะครับแก้มงานฝั่งซ้ายครับสมมติของตัวระบบเบรก เอ บี เอส ครับ คานด้านหน้านะครับไม่มีริ้วรอยของการครับชนโครงสร้างหรือการเคาะงานเพิ่มเติมนะครับให้ดูรอยฝั่งขวานะครับสติกเกอร์มอกยังอยู่ชัดเจนพร้อมกับตัวเพจของตัวโตโยต้าครับสามารถเช็คประวัติศูนย์คันนี้ได้ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับคันนี้กับ Toyota Fortuner ครับ สองจุดสี่ วี ทู และครับสองนะครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับสามารถเข้าดูรถก่อนได้ที่บริษัทยนต์เรามีวันตีหลังการขายครับถ้าลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักทางเราครับรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเราดูแลหลังการขายครับสามสิบวันเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถไปดูรถได้เลยที่บริษัทยนต์นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดครับที่สนใจครับหรือกำลังมองหาครับรายละเอียดของตัวรถครอบครัวครับเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์ครับรถยอดนิยมครับกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ วี ครับทุยได้กับสองรถปี สองพันสิบแปด นะครับรถสภาพเดิมๆสวยๆครับกับเจ้าของแค่มือเดียวครับคันนี้กับ Toyota ครับ Fortuner สองจุดสี่ วี ครับทุยได้กับสองครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์ครับอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ ราคารถครับอยู่ที่ เก้าแสนนะครับ เก้าหมื่นครับ เก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจครับเครดิตดีฟรีดาวน์จากยอดเต็มครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่มา หนึ่งหมื่นหกพัน ครับ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด สามารถเข้าไปดูเดี๋ยวรถก่อนได้ที่บริษัทพยนต์ครับหรือสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดรถครับหรือว่ารายละเอียดของไฟแนนซ์ครับกับทางเซลเม้งได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก ครับ หกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ เรามีบริการการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์นะครับตามที่อยู่ของลูกค้า ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับเราแถมฟรีครับบริการของตัว ดับเบิลยู Smart ฉุกเฉินให้ลูกค้า หนึ่ง ปี ฝากกดไลค์แชร์ครับกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามและรับชมในส่วนตัวช่องเม้งเพชรยนต์รถ พี พี วี สอง นะครับ อี พี หน้าเรามีรถคัดเกรดคัดคุณภาพครับสภาพเดิมสวยๆเราจะนำเสนอให้ท่านลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ